ไม้หล่นถือเอา
จากสวน
อุ้ย
มันเป็นไม้รวม
น่ารักจังเลย
ของแกนมา
แม่ไปรับทุกวันเลย
เอ้าทำไมจิ้มไม่ได้อะ
จิ้มได้อยู่
จิ้มไม่ได้
ค่อยๆจิ้ม
อุ้ย
ได้ไหม <laughs> กินดีๆ ไม้หล่นถือเอา สวัสดีค่ะยายหน่อยก่อน สวัสดีค่ะ ไปขึ้นรถไอ้หมอแมมยุ่ง
ได้ไหม
กินคำเล็กๆค่ะมันจะได้ไม่ติดคอ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณแม่ด้วย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะที่สวย สวัสดีค่ะไหนไพลินจ้าสวย
อันนี้ยังมันจะ
สวัสดีค่ะไปหน่อยให้ไฟ
จุบจุบ
ไป
จุบ
ไป โอเค
จุบจุบ
อะจุ๊บเหรอ จุ๊บไหม ว้าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยปิดประตู พอใจได้ไปส่งน้องนะคะ เข้าใจไหมคะ โอเค I love you too.
ตอนเย็นแม่พาหนูไปกินไอติมหน่อย
โอเคได้
แม่พาหนู
ให้รางวัลเด็กเก่ง โอเคไหม
ซื้อไอติม ช็อกโกแลตหน่อย
โอเคค่ะ
เย้
เย้ <laughs> กินเยอะๆนะ พอใจซอสเชนอะ
แม่รังนกเหรอ
เดี๋ยวแม่จะถามคุณครูจุ๊บแจงว่าหมดหรือเปล่า จะถามพี่มุกด้วยว่าหมดหรือเปล่า โอเคไหม
ทำไมชอบ อะไรอยู่ข้างบนน่ะ
รังนกค่ะ
ฮะ
รังนก
รัง
โอเค บ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีค่ะ
อันนี้
เอาแขนออก
ไป
เอาไฟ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  โอเค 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 บาย
มันยังไม่
เอายำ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 ไปเลย โอเค